สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชม CBR 650R ปี 2019 นะครับผมเป็นสีแดงนะครับรถสวยมากนะครับอ่ะให้ตากล้องแพนดูรอบคันหน่อยละกันครับคันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับผมเครดิตดีเอาไปเลย 32,000 บาทนะครับออกรถ 32,000 ผ่อนได้สูงสุด 60 งวดนะครับผม 60 งวดจะอยู่ที่ 4,700 บาทนะครับถ้า 48 งวดจะอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ48 งวดมาดูของแต่งกันหน่อยนะครับคันนี้รถเป็นสีเดิมโรงงานเป็นสีแดงนะครับข้างหน้านี้จะเป็นชิวหน้าแต่ง carbon มาให้นะครับที่อุดกระจกซ้ายขวานะครับไล่น็อตทองมานิดหน่อยนะครับมีการ์ดหม้อน้ำนะครับที่ตั้งมาให้นะครับน่าจะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับตรงนี้เครื่องเป็นฝาทองนะครับผมตรงเครื่องไม่มีรอยนะครับไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับผมไล่มาถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับปลายท่อจะเป็นJP นะครับเป็น slip-on นะครับแท้นะครับผมดูข้างบนนี้พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น carbon นะครับกันรอยกันอะไรมาให้นะครับตรงท้ายเป็นเบาะตูดมดนะครับผมมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับผมของดีติดตั้งมาให้นะครับเป็น quickshifter นะครับผมแบบ up นะครับเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับผม โอเคแต่มาดูฝั่งนู้นมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ JP กันหน่อย ก็ถือว่านุ่มนะครับผมคันนี้ จะออกนุ่มๆเลยแหละ ฟังเสียงตอนเบิ้ลหน่อยนะครับ โอ้ เสียงหวานจริงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับปรึกษาเคสฟรีได้นะครับผมฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ